สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของนางเอกสาวมากความสามารถอย่างคุณหมิวลลิตาปัญโญภาส เธออยู่ในวงการมากว่า สี่สิบ ปี ผ่านผลงานทางด้านการแสดงทางภาพยนตร์ ผลงานการแสดงละคร เป็นนางแบบ งานพิธีกร งานแสดงละครเวที แต่ปัจจุบันนี้เธอไม่ได้มีผลงานในวงการออกมาอีกเลย สาเหตุเป็นเพราะอะไรคลิปนี้มีคำตอบ ก่อนอื่นไปรับฟังประวัติของเธอกันก่อนดีกว่า ลลิตาปัญโญภาส เกิดเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปี มีชื่อเล่นว่าหมิว ส่วนคุณแม่เป็นดาราชื่อดังก็คือคุณจารุวรรณปัญญูภาส คุณหมิวเธอได้ใช้นามสกุลของแม่ เรียนจบชั้นประถมและมัธยมต้นจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟบางนา และมัธยมปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสายศิลป์ภาษาฝรั่งเศส และจบการระดับปริญญาตรีจากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จบระดับปริญญาโทในสาขาการออกแบบตกแต่งภายในที่ Master Middlesex University ประเทศอังกฤษ คุณหมิวเธอเริ่มเข้าวงการตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ ซึ่งก็ตรงกับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ผลงานการแสดงละครเรื่องแรกในชีวิตคือละครเรื่องสะใภ้สลัม โดยรับบทเป็นนางเอกตอนเด็ก หลังจากนั้นเธอก็ได้มีผลงานออกมาอีกหลายเรื่อง ในฐานะนางเอกตอนเด็ก อย่างเช่นเรื่อง สนิมสังคม เรื่องเลือดขัตติยา เรื่องบาปปรารถนา เรื่องหกพี่น้องเป็นต้น จนเธอมารับบทนางเอกเต็มตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งในตอนนั้นเธออายุเพียง สิบหก ปี กับละครเรื่องปริศนา แสดงคู่กับคุณนกฉัตรชัยเปงพาณิชย์ หลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณหมิวเธอก็มีผลงานการแสดงทางด้านละครออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบทบาทที่ได้รับส่วนมากก็จะเป็นบทนางเอก ซึ่งคุณหมิวเธอมีผลงานทางด้านละครประมาณ ห้าสิบ เรื่อง อย่างเช่นเรื่องกุหลาบสีดำ เรื่องเจ้าสาวกลัวฝน เรื่องไฟต่างสี เรื่องทางเดินแห่งรัก เรื่องล่า เป็นต้น โดยเฉพาะเรื่องล่า ถือได้ว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญ แล้วก็แสดงทั้งบทบู๊ บทดราม่าได้อย่างยอดเยี่ยม ละครเรื่องล่าเป็นละครเรื่องสุดท้ายก่อนที่เธอจะหายไปจากวงการ นอกจากนี้คุณหมิวเธอก็ยังมีผลงานทางด้านการแสดงภาพยนตร์ประมาณ สิบ กว่าเรื่อง อย่างเช่นเรื่องธัญญาแม่มดยอดยุ่ง เรื่องตลกหกฉาก เรื่องหนุ่มสาว เรื่องแรงเทียนเป็นต้น ซึ่งภาพยนตร์เรื่องแรงเทียนซึ่งเป็นหนังเรื่องแรกของเธอ ก็ทำให้คุณหมิวเธอได้รับรางวัลตุ๊กตาเงินดาวรุ่ง นอกจากนี้คุณหมิวเธอก็ยังมีผลงานทางด้านการถ่ายแบบ ให้กับนิตยสารชั้นนำของเมืองไทยเป็นจำนวนมาก จนเธอได้รับการโหวตจากนิตยสารสุดสัปดาห์ ว่าเป็นหนึ่งในห้านางเอก แล้วก็นางแบบที่ขึ้นปกนิตยสารบ่อยที่สุด อีกหนึ่งผลงานที่เป็นความภาคภูมิใจของเธอคือการเขียนหนังสือออกมาอีกหลายเล่ม ส่วนสาเหตุที่คุณหมิวหายไปจากวงการนานเกือบสิบปี ซึ่งเรื่องนี้คุณหมิวก็ได้เล่าเอาไว้ในรายการคุยแซ่บโชว์ ถึงสาเหตุที่หายไปนานก็เป็นเพราะว่า ตนเองป่วยหนักถึงกับต้องผ่าตัดถึงสองครั้ง เกือบทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ตอนที่เป็นหนักสุดถึงขั้นต้องนอนติดเตียง ช่วงครึ่งล่างก็คือตั้งแต่ช่วงเอวลงไปมันมีอาการชาไปทั้งหมด อาการตอนเริ่มเป็นใหม่ๆ มันก็มีอาการปวดขาข้างหนึ่ง เราจะนั่งได้ไม่นาน ต้องรีบลุกหรือเอาขามาวางไว้บนโต๊ะ หรือไม่ก็นอนราบกับพื้น ตอนที่เป็นใหม่ๆ ก็อยู่ได้ด้วยยาแก้ปวดมาเป็นปี แล้วก็ไปหาหมอตอนแรกหมอบอกว่าเป็นหมอนรองกระดูก แล้วก็ฉีดสเตียรอยด์ตอนแรกก็หายปวดไปสักระยะหนึ่ง แต่พอฉีดไปสักสามเดือนทีนี้เอาไม่อยู่แล้ว ก็ เอ็ม อาร์ ไอ อีกทีหนึ่ง ปรากฏว่าหมอนรองกระดูกแตก แอล ห้า ทับเส้นประสาท ทีนี้มันมีทางเลือก คุณหมอบอกต้องผ่าเล็ก หลังจากผ่าตัดรอบแรกผ่านไป จากนั้นไม่นานก็เริ่มป่วย คราวนี้ก็ผ่าตัดใหญ่อีกครั้ง คราวนี้เป็นซีสต์กดทับเส้นประสาทที่ก้นกบ มีซีสต์อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เม็ด หลังจากผ่าตัดใหญ่เสร็จ ตลอดระยะเวลาที่พักฟื้นก็ใช้ชีวิตลำบากมาก กว่าจะกลับมาเป็นปกติได้ ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะหายดีแล้วก็ตาม แต่ก็ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอย่างมาก สำหรับชีวิตด้านครอบครัวคุณหมิวเธอแต่งงานกับพันตำรวจโทนรบดี สศิประภา ทั้งคู่แต่งงานกันเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลังจากที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันมานานถึง สิบห้า ปี ก็ได้ตัดสินใจหย่าจากกันเมื่อทั้งคู่มีลูกด้วยกันทั้งหมด สองคน ปัจจุบันนี้คุณหมิวลลิตาก็ยังไม่มีผลงานทางด้านการแสดงออกมาอีก